สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่มาต่อกันในภาค สอง กันนะฮะ เป็นเรื่อง Fibo บวก Demand Supply โอ้โห รู้ สอง เรื่องนี้นะครับ ทำกำไรยับยับนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักคำว่า Demand กับ Supply ก่อนนะ Supply อะไรเรียกว่า Supply แล้วอะไรเรียกว่า Demand ที่ดีนะฮะอ่าอย่าไปสับสนกับแนวรับแนวต้านนะฮะ การที่เขาทำราคาเป็นแนวต้านแบบนี้ แล้วก็ทำแนวต้านแนวรับแบบนี้นะฮะตรงนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นที่เราจะใช้ในการหาเข้าเทรด สิ่งที่เราจะต้องหานะฮะก็คือส่วนของถ้าเป็นการเทรดขาลงใช่ไหมครับเทรดขาลงก็คือ ฝั่งแดงใช่ไหมฮะวิ่งเป็นแดงมางี้ปั๊บนะฮะเราจะมองหาแท่งสีเขียวนะนะฮะตามภาพนี้ก็จะเป็นแท่งสีฟ้ากับสีเหลืองเนาะอ่าขาลงเป็นสีเหลืองนะเราต้องหาแท่งสีฟ้าว่าแท่งสีฟ้าอยู่ตรงไหนในขาลงชุดนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อตรงนี้นั่นเองนะฮะเราก็เอาเครื่องมือนะฮะไปวางตีไว้ก่อนอ่าอันดับแรกตีคุมไว้ก่อนนะฮะ ประเภท supply เนี่ยนะครับมันจะมี แท่งสีเขียวใช่ไหมฮะอ่ามันมีหลายก้อนเลยนะถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะมีหลายก้อนแล้วก็ตีให้หมดนะครับตีให้หมดอ่าแบบนี้ตีไว้ก่อนนะฮะ ทีนี้ข้างล่างล่ะเป็นอะไรข้างล่างเป็น demand ไหมอ่ามี demand ด้วยแล้วก็ตี demand ไว้นะครับตีไว้ทั้งสองโซนนะของสวิงนี้นะครับ ความหมายก็คือนะสมมุติวันนี้มันจบวันละราคาก็วิ่งลงมาทำ demand เสร็จระหว่างวันเนี่ยนะฮะมันก็จะค่อยๆต๊อแตะต๊อแตะของมันไป เราไม่ได้สนใจนะข้างล่างกับข้างบนตรงกลางไม่สนใจเลยนะเราสนใจข้างบนนะฮะ บนกับข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเล็งกันว่าจะทำยังไงต่อนะทีนี้เราก็มาตี Fibo ครับอ่าที่สอนไปคลาสที่แล้วใช่ไหมฮะ swing high มายัง swing low นะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะราคาเนี่ยมันจะมีอาการนะฮะตอนที่เข้าไปยังโซน demand supply นะฮะดังนั้นตรงนี้เราจะเข้าเทรดไหมครับ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วเนี่ยราคาอยู่ในโซน ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด มี demand supply ไหมตรงนี้ มันไม่มีนะฮะแต่มันมีแท่งนี้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะมันต้องอยู่ข้างบนนะฮะการที่จะเป็นอ่า supply ดีต้อง supply อยู่ข้างบนนะเป็น swing high อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เราได้จุดเข้าเทรดที่เราสามารถเลือกได้ นอกจาก Fibo อย่างเดียวแล้วเนี่ยทำกำไรได้ win rate อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่พอบวก supply demand เข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โห win rate จะเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะทุกคนนะ มาทดลองแบบนี้ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่หนึ่งจะแนะนำนะแน่นอนครับเวลาเทรดขาลงเราหา supply นะเราไม่ได้สนใจ demand นะฮะ demand เนี่ยมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเรา จะตอนเราเทรดขาขึ้นนะครับ เรามองขาขึ้นเป็นหลักเราถึงจะหา demand นะอ่าเราต้องการจุดซื้อที่ถูกนะฮะแต่เวลาขายเนี่ยเล่นขาลงเล่นขายเราต้องหาจุดขายที่แพงใช่ไหมครับอ่าจุดที่แพงแล้วก็มีคนรอขายนั่นเองนะครับ แบบนี้ทำกำไรได้ยับยับบอกเลยยับยับนะ มาแถมอีกอันหนึ่งนะฮะงั้นตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะอ่าทีนี้เราก็ รู้จักประเภทอ่า demand supply ละนะฮะ supply ก็มีหลายแบบทุกคน supply มีหลายแบบนะถ้าแบบที่มันเป็นแบบว่าตัวแล้วก็หางสองข้างนี้เราก็ตีคุมทั้งหมดเลยแต่ถ้าเจอ supply ที่เขาเป็นแท่งเหมือน hammer แบบนี้เราก็ตีเฉพาะ ตัวกับไส้นะฮะหรือแม้กระทั่งอ่า แบบไหนดีนะเดี๋ยวไหนนะเดี๋ยวหาก่อนนะเดี๋ยวหาก่อนนะนะฮะ อ่าแบบนี้แบบนี้อ่าแบบนี้เราก็จะตีแบบว่า ตัวไปหาไส้นะแบบนี้นะครับอ่า ส่วนไส้ข้างล่างไม่นับนะฮะแต่ถ้าเขาเป็นแบบนี้นะทรงนี้นะอ่าแต่ถ้าทรงใกล้เคียงแบบนี้เราก็จะตีแบบว่าตีคุมแบบนี้นะครับอ่าตีไปเลยนะครับผมอ่า นี่แหละคือการตีโซน demand supply รอไว้เลยนะเพราะเราจะเล่นขา sell เนี่ยสำคัญมากนะสำหรับตัว supply นะฮะทีนี้มาดูกันว่าพิสูจน์กฎนะฮะว่าอ่ะแล้วในสวิงนี้ล่ะมันจริงไหมนะครับเราก็ทำการ หา supply ระหว่างขาลงกับเมียตรงไหนบ้างนะครับ I หนึ่งก้อนใช่ไหมครับแล้วก็ A ตรงนี้อยู่ก้อนอยู่สูงเหมือนกันเนี่ยใช้ได้นะครับก็ตีเป็นหนึ่งก้อนนะฮะ <coughs> นี้เราก็มาตี Fibo นะครับจาก high ไปหา low เนี่ยนะครับ ปั๊บเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้ก็อยู่โซนน่าสำคัญนะโซนน่าสนใจนะครับแต่ถ้า supply มีสองก้อนนะทุกคนนะที่หนึ่งแนะนำให้ไปเล็งก้อนบนนะครับเพราะว่า ถ้ามีคนขายสองคนนะในทิศทางเดียวกันนะฮะ ใครจะขายของให้ดีกว่ากันครับอ่าอันนี้ก็ต้องแพงกว่าใช่ไหมครับอันนี้ก็คือของถูกที่สุด <laughs> ไม่ใช่สินะถ้าพูดถึงขาลงเนี่ยอันนี้ก็คือของที่ยังแบบว่ากลางๆอยู่นะอ่าแต่ถ้าได้ตรงนี้เนี่ยเลิศเลยนะคนก็จะแห่กันไปซื้อข้างบนเห็นไหม อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะถ้าเราเจอสองก้อนเนี่ยให้เลือกก้อนบนนะครับโอเคไหม ได้เลยวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนสำหรับคลิป Fibo บวก Demand Supply นะเอานี้ขาลงนะขาขึ้นก็ไปประยุกต์ใช้ในทิศทางเดียวกันนะไม่เรื่องมากไม่ยาวนะโอเคไหม ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะให้กำลังใจพี่หนิงได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีบุยบุย